สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งเรานะครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของชัยบันเดตและสำหรับโปรแกรมมันๆโดนๆ3คู่ที่น่าสนใจประจำวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 แม้ว่าในลีกหลักๆใหญ่ๆอาจจะปิดฤดูกาลกันไปหมดแล้วนะครับแต่กับโปรแกรมกลางสัปดาห์แบบนี้ผมก็มีเกมในลีกสวีเดนกับออสเตรียมาฝากกันนะครับส่วนจะเป็นเกมคู่ไหนกันบ้างเรามาติดตามพร้อมๆกันเลยครับและกับโปรแกรมทั้ง3คู่นะครับเกมคู่แรกครับมัลโม่จะพบกับทางด้าน เอล์ฟส์บอร์กเกมคู่ที่2ครับฮาร์ทเบิร์กจะพบกับทางด้านออสเตรียเวียนนาและเกมคู่ที่3ครับเดเกอร์ฟอร์ดจะพบกับทางด้านวาลเบิร์กและก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อ @s74 ตัวที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมนะครับกับเกมคู่แรกนะครับเราก็จะมาเปิดหัวกันก่อนกับศึกสวีเดนออสเวนคานโดยทางฝั่งเจ้าถิ่นมัลโม่จ่าฝูงครับพวกเขาก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้าน เอล์ฟส์บอร์กทีมอันดับที่ 7 และสำหรับราคาไมกันที่เปิดมาก็อยู่ที่ราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งครับและถ้าดูจากราคาไมกันกับราคาที่เปิดมาในตอนนี้ครับโอกาสที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นจะเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับเพราะถ้าเรามาดูจากผลงานใน 5 เกมหลังของทางฝั่งมัลโม่ในตอนนี้แม้ว่าจะมีเกมที่พวกเขาสะดุดเสมอและแพ้ไปอย่างละ1เกมก็ตามแต่ทั้ง2เกมนะครับก็ยังเป็นเกมในนัดเยือนที่พวกเขาต้องไปเจอทั้ง เอล์ฟส์บอร์กและทางด้านฮาเคนครับส่วนถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานกับเกมในรังทั้งหมด 5 เกมที่ผ่านมาครับผลงานของทางฝั่งมัลโม่ก็ยังเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกมนะครับโดยที่ก็มีเกมที่เปิดรังเสมอให้กับเยอร์การ์เด้นไปในเกมสวีเดนครับด้วยสกอร์1-1ไป 1 เกมซึ่งผลงานใน 2 เกมหลังครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นมัลโม่ก็ยังสามารถเอาชนะ GAIS ไปได้ด้วยสกอร์1-0 และก็ปิดท้ายด้วยการเปิดรังถล่มเขามาไปถึงสกอร์5-0 ครับและถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเองนะครับผลงานภาพรวมจาก 5 เกมก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครับโดยสถิติที่พวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง 3 เกมนะครับก็ยังเป็นเกมที่พวกเขาเองก็ได้เล่นในรังของตัวเองทั้งหมดครับและถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะผลงานในเกมนัดเยือนก็ถือว่าผลงานของทางด้าน เอล์ฟส์บอร์กในเกมนัดเยือนนั้นก็เป็นจุดอ่อนของพวกเขาในฤดูกาลนี้เลยทีเดียวครับเพราะจากผลงานใน 5 เกมหลัง พวกเขาก็ยังแพ้ไปถึง 4 เกมและที่สำคัญนะครับมันก็ยังเป็น 4 เกมหลังสุดที่พวกเขาก็บุกไปแพ้กับทางด้านฮามาบี้มา 3-0 บุกไปแพ้กับทางด้านนอร์โคปิ้งมาอีก 4-2 ครับบุกไปแพ้กับทางด้านเยอร์การ์เด้นมาอีก 2-0 ครับและกับในเกมนัดล่าสุดในผลงานในเกมเยือนพวกเขาก็บุกไปแพ้กับทางด้าน GAIS มาด้วยสกอร์2-1 และสำหรับเรทราคาเมกันนะครับที่เปิดมาในตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งซึ่งในส่วนของอัตราราคาการจ่ายค่าน้ำในตอนนี้ครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นมัลโม่อัตราค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะอยู่ที่ราคา 1.98 แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือน เอล์ฟส์บอร์กครับในตอนนี้อัตราค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.92 และสำหรับกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับกระแสก็ยังคงเอียงไปในทางฝั่งของทีมเยือนมากกว่าอยู่ในตอนนี้ครับและสำหรับราคาเมกันที่ยังคงแข็งตัวอยู่บวกกับราคาค่าน้ำที่ให้มาในตอนนี้มันก็ยังพอมีมุมนะครับที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นจะเป็นฝ่ายที่จะเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้มากกว่าครับเพราะถ้าดูผลงาน 3 จาก 4 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดครับแถมผลงานในการเฝ้ารังใน 2 เกมหลังมัลโม่ก็ยังคงอัดคู่แข่งมาได้ถึง 6 ประตูโดยที่พวกเขาก็ยังไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวและแม้ว่ากับเรทราคาในตอนนี้อาจจะสูงถึงราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งก็จริงแต่ผมก็ยังคงมองนะครับว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นมัลโม่ก็น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้าน เอล์ฟส์บอร์กไปได้แบบสบายๆที่สกอร์2-0 ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่มัลโม่ ยิงโชชัยครับ เกมในคู่ที่ 2 ครับ เราก็จะกระโดดมากันที่ศึกออสเตรียบุนเดสลีกาโดยทางฝั่งฮาร์ดเบิร์กครับ ทีมอันดับที่ 4 พวกเขาก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของออสเตรียเวียนนา และกับราคาไมกันที่เปิดมาก็อยู่ที่ราคาปอปาตากลมครับสำหรับผลงานของทางฝั่งฮาร์ดเบิร์กในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ทว่ากับสถิติผลงานในการเจอกันกับทางฝั่งของออสเตรียเวียนนานั้น ผลงานที่พวกเขาทำได้ก็ไม่ค่อยจะดีเลยครับ เพราะจากสถิติ 5 เกมหลังสุดที่เจอกันทางฝั่งฮาร์ดเบิร์กก็เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ โดยอีก 4 เกมที่เหลือก็เป็นทางฝั่งออสเตรียเวียนนาครับที่พวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด และกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดออสเตรียเวียนนาก็ยังสามารถเปิดรังเอาชนะทางด้านฮาร์ดเบิร์กไปได้ด้วยสกอร์2-1 ครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงาน 5 เกมหลังของทางฝั่งฮาร์ดเบิร์กในตอนนี้ ผลงานของพวกเขาก็ไม่สม่ำเสมอเอาเสียเลยครับ เพราะแม้ว่าจะมีเกมที่เก็บชัยชนะไปได้ 2 เกม แต่ผลงานของพวกเขาก็ไม่ประติดประต่อกันเลย โดยที่ 3 เกมหลังก็ยังเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวจากการบุกไปเอาชนะทางด้านราปิดเวียนนามาได้2-1 ครับ และกับผลงานในเกมนัดล่าสุด พวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านออสเตรียเวียนนามานี่ครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนออสเตรียเวียนนาเองนะครับ ในเกมก่อนหน้าที่พวกเขาจะเอาชนะทางด้านฮาร์ดเบิร์กมาได้นั้น พวกเขาเองก็ยังสามารถบุกไปเอาชนะ FC เบอร์เวสลินมาได้ด้วยสกอร์2-1 และก็อีกหนึ่งเกมครับก็บุกไปเอาชนะทางด้านโวล์ฟเบเกอร์มาได้อีกด้วยสกอร์2-1 เช่นกัน ก็เลยทำให้ผลงานใน 3 เกมหลังสุดของพวกเขาครับก็เก็บชัยชนะมาได้ติดต่อกันทั้ง 3 เกม และแม้ว่าจะมีเกมที่สะดุดแพ้มาติดต่อกันถึง 2 เกมก็ตาม แต่ก็ถือว่าผลงานของออสเตรียเวียนนาในตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วครับ และกับราคาไมกันที่ให้มาในตอนนี้ครับ ราคาก็ยังคงอยู่ที่ราคาปอปาตากลม โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทน ถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นฮาร์ดเบิร์กครับ rate ราคาค่าน้ำผลตอบแทนที่เราจะได้ในตอนนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 1.86 แต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนออสเตรียเวียนนาครับ rate ราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.04 และสำหรับกับกระแสที่ทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ครับ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของเจ้าถิ่นฮาร์ดเบิร์กมากกว่าอยู่ในตอนนี้ครับ กับราคาที่เปิดมาในตอนนี้ก็ถือว่าแปลกตาอยู่พอสมควรนะครับ เพราะถ้าเราจะดูจากอันดับตารางคะแนนในตอนนี้ ผลงานของอันดับทางฝั่งเจ้าถิ่นนั้นก็ยังคงดีกว่าครับ แต่ถ้าว่าในเกมนัดนี้ก็ยังเป็นทางฝั่งของทีมเยือนออสเตรียเวียนนา ที่พวกเขาก็ยังต้องบุกมาเป็นฝ่ายต่อ แต่ปัจจัยที่ราคาเปิดออกมาแบบนี้มันก็น่าจะมาจากสถิติผลงานในการเจอกันครับ ที่ก็อย่างที่ผมก็ได้บอกไปแล้วว่า ในการเจอกันทีไรฮาร์ดเบิร์กก็มักจะเป็นฝ่ายแพ้ไปถึง 80%และในเกมนัดนี้ครับผมเองก็ยังคงมองว่านี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ทางฝั่งทีมเยือนออสเตรียเวียนนา ก็น่าจะบุกมาเอาชนะทางฝั่งเจ้าถิ่นไปได้ กับสกอร์ที่ให้ในเกมคู่นี้ผมก็ให้จบไปที่สกอร์2-0ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ออสเตรียเวียนนาบุกล่าคว้าชัยครับ และก็มาถึงกับเกมในคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับ โดยเดเกอร์ฟอร์ดทีมอันดับที่ 4 ในศึกสวีเดนซูเปอร์เลเทนพวกเขาก็จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของทางด้านวาลเบิร์กทีมอันดับที่ 15 และกับราคาไมกันที่เปิดมาในเกมคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกครับ ซึ่งสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นเดเกอร์ฟอร์ดนะครับ แม้ว่าผลงานในช่วง 5 เกมหลัง พวกเขาจะมีสะดุดแพ้ติดต่อกันมาถึง 2 เกมก็ตาม แต่ถ้าว่ากับผลงานใน 2 เกมหลังสุดครับ พวกเขาก็กลับมาทำผลงานได้เข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมแล้ว หลังจากที่ก็เปิดรังเอาชนะทางด้านออกายไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 และก็เพิ่งจะบุกไปชนะทางด้านไอเคบรานมาได้สดๆร้อนๆด้วยสกอร์1-0 ครับ ก็จึงทำให้ผลงานสถิติในภาพรวมในช่วง 5 เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ 2 เกมเสมอ 1 และแพ้ไปอีก 2 เกมครับและถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะกับผลงานในการเฝ้ารังแล้วนะครับผลงานของทางฝั่งเดเกอร์ฟอร์ดในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าทำผลงานในรังได้ดีเลยทีเดียวครับเพราะจากใน 5 เกมหลังพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกมโดยก็จะมีเกมที่เปิดรังแพ้กับทางด้านแลนส์โคนาไปเพียงแค่เกมเดียวครับและผลงานที่สำคัญกับเกมในรังของเดเกอร์ฟอร์ดที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือผลงานในการยิงประตูกับเกมเฝ้ารังครับก็เพราะว่าพวกเขาก็ยิงประตูในเกมเฝ้ารังมาได้แล้วถึง 8 เกมติดต่อกันโดยที่อย่างน้อยๆก็ยิงได้นัดละ 1-5 ประตูครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนวาลเบิร์กในตอนนี้ครับผลงานจาก 5 เกมหลังของพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและที่สำคัญครับก็ยังเป็นเกมในรังนัดล่าสุดที่พวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะ IK เอเดวอร์ดไปได้ด้วยสกอร์2-1 ก็จึงทำให้ผลงานภาพรวมนะครับก็เก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 1 ก็แพ้ไปถึง 3 เกมและถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะกับผลงานในเกมนัดเยือนแล้วนะครับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนพวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยถึง 7 เกมติดต่อกันและกับผลงานที่ดีที่สุดในช่วง 5 เกมหลังก็ยังเป็น 2 เกมที่พวกเขาก็บุกไปเสมอให้กับทางด้าน GAIS มาด้วยสกอร์1-1 และก็บุกไปเสมอให้กับทางด้าน GAF ซันสวานมาได้อีกด้วยสกอร์1-1 เช่นกันครับแต่ทว่าผลงานในเกมนัดเยือนนัดล่าสุดนั้นพวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านแซนไว KNIF ไปด้วยสกอร์3-1 โดยที่สถิติในการทำเงินกับเกมในนัดเยือนของทางฝั่งวาลเบิร์กเองนั้นสถิติที่ออกมาก็ไม่ถูกใจนักลงทุนเอาเสียเลยครับเพราะจาก 4 เกมที่เปิดราคามานั้นพวกเขาก็ไม่สามารถทำกำไรให้นักลงทุนมาได้เลยโดยที่ก็เจ๊งราคาไปถึง 3 เกมแล้วก็เจ๊าไปอีก 1 เกมครับและสำหรับราคาไม้กั้นที่เปิดมาในตอนนี้ครับเรทราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นเดเกอร์ฟอร์ดอัตราราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะอยู่ที่ราคา 1.86 ครับแต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างวาลเบิร์กในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้สูงถึงราคา 2.04 เลยครับและสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมามันก็ยังมีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของราคาที่เสมอกันมากกว่าในตอนนี้ครับสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นครับพวกเขาก็กลับมาตั้งหลักได้แล้วหลังจากที่ก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมติดต่อกันแถมกับราคาค่าน้ำที่ให้มาในตอนนี้มันก็ยังมีทิศทางที่ดีครับที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้ในเกมนัดนี้สูงเพราะแม้ว่าทางฝั่งวาลเบิร์กเองจะเก็บชัยชนะมาได้ในเกมนัดล่าสุดก็จริงแต่นั่นก็ดันเป็นเกมในรังครับที่พวกเขาก็ยังได้เปรียบคู่ต่อสู้และก็มีสถิติที่ดีกว่าแต่ถ้าว่าในเกมนัดนี้เองครับมันก็ยังเป็นเกมนัดเยือนที่ผลงานของทางฝั่งวาลเบิร์กพวกเขาก็ยังไม่เคยสามารถสะกดชัยชนะมาได้ถึง 7 เกมติดต่อกันและดังนั้นในเกมคู่นี้ผมก็ไม่ขอคิดนานครับขออยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเดเกอร์ฟอร์ดพวกเขาก็น่าจะยิงพากอดชัยครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ครับเรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับเกมคู่แรกครับมัลโม่จะพบกับทางด้าน เอล์ฟส์บอร์กซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นมัลโม่ครับโดยก็ให้ต่อราคาไปที่ราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่ง เกมคู่ที่2ฮาร์ทเบิร์กจะเปิดรังพบกับทางด้านออสเตรียเวียนนาซึ่งกับราคาไม้กั้นในเกมคู่นี้ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนออสเตรียเวียนนาครับโดยให้ต่อไปที่ราคาปอปาตากลม เกมคู่สุดท้ายเดเกอร์ฟอร์ดจะเปิดรังพบกับทางด้านวาลเบิร์กซึ่งกับแนวทางในเกมคู่นี้เอง ผมก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเดเกอร์ฟอร์ดครับโดยก็ให้ต่อราคาไปที่ราคาครึ่งควบลูกในเกมนัดนี้ครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ หากพี่ๆท่านใดมีเกมคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือวิเคราะห์เพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ Line ID @s74 ตัว หรืออีกหนึ่งช่องทางก็ยังสามารถสแกน QR Code ที่ทางทีมงานก็ได้ขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ